สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพจสวัสดีครับทุกท่าน ผ่านจักรินรถปลดป้ายนะครับ วันนี้ผม ได้มาทำคลิปนะครับ <coughs> เป็นคลิป Toyota Altis นะครับ 1.6G ปี 58 ครับคันนี้มีกล้องหน้ากล้องหลังด้วยนะครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบเกี่ยวกับรถบอดี้ 2015 นะครับคันนี้ นะครับสำหรับคันนี้นะครับเป็นเครื่อง 1,600 ซีซีนะครับผม ใช้น้ำมันนะครับ อย่างเดียวนะฮะเคยผ่านการติดแก๊สมาถอดเรียบร้อยนะครับเครื่องกิฟ นะครับบอกเลย 85% ได้นะครับผมสีสันโอเคนะครับ มาดูกันเลยนะครับว่ารถคันนี้น่าใช้ไหมนะครับผม นี่นะครับ นี่นะความสวยงามนะครับก็ดูประมาณนี้นะครับผมอันนี้เป็นรถที่เจ้าของเขาทำมาเองนะครับผมก็ ให้พี่น้องชมกันเป็นคร่าวๆนะครับผมนะครับ มานี้พี่น้องครับ ตั้งราคาที่ 239,000 บาทนะครับผมสำหรับคันนี้ พี่น้องชื่นชอบก็ทักทายเข้ามาได้ <coughs> นะครับ ประวัติเดิมเคยเป็นรถปลดป้ายมาก่อนนะครับ นะครับ เป็น VIP แบบนี้เลยนะครับผม ใช้มาคุ้มค่านะฮะคุ้มราคาคุ้มเงินแน่นอน 239,000 บาท ครับ พี่น้องท่านใดชื่นชอบก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ จะมาดูรถก่อนได้ที่บันแต้ก็ได้นะครับผม คันนี้มีรีโมทให้ทั้งหมด3ลูกนะฮะกุญแจนะครับ คันนี้รับประกันไม่มีอุบัติเหตุนะครับผมไม่มีชนไม่มีคว่ำนะฮะ ก็จะมีประมาณนี้นะฮะ สวยๆคอนโซลบอดี้เดิมติดตรงนี้เจ้าของทำติด ตัวรับเนื้อมีกล้องหน้ากล้องหลังด้วย ครับ เกียร์ออโต้ 1.6G ถุงลมนิรภัยคู่ กระจกหน้ากระจกหลังเดิมนะ พลาสติกกันฝากระโปรงอยู่ครบ โลโก้หน้าอยู่ครบ พรบ ประกัน 66 ตุลานะครับ ดูเครื่องกันอันนี้เครื่องติดนะฮะเครื่อง ไม่มีไอนะครับผม ไม่มีไอ ฝาหน้าเดิมไม่มีชนไม่มีสะเก็ดนะครับ มีฝาครอบเครื่องให้ด้วยนะครับผม โช้ค ยืนฝากระโปรง แผ่นความร้อนฝากระโปรงแท้นะครับ คานหน้าเดิมนะฮะ ตั้งราคาที่ 239,000 บาทนะครับพี่น้อง ไม่คิดค่าส่งนะคันนี้นะฮะ ประทานโทษคิดค่าส่งตามระยะทางนะครับผม อันนี้อยู่ครบ เครื่องกิฟต์นะฮะ หม้อน้ำใหม่นะฮะหม้อน้ำเปลี่ยนเมื่อ1 เดือน 3 65นะครับผม ฝาหม้อน้ำแท้นะครับผมโอ้รักษาดีมากเลยมีแต่ของแท้เลยคันนี้ ได้ไปไม่ผิดหวังแน่ๆเลยนะครับอุปกรณ์ครบสวยนะฮะ กระจกไฟฟ้าพับได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมขออนุญาตพักการถ่ายคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับพี่น้อง นะครับหากชื่นชอบ ประการใดก็ทักทายเข้ามาได้นะครับ <coughs> นะครับนี่นะฮะ ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับพี่น้องนะครับผม 239,000 บาทนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับขอบคุณพี่น้อง FC ทั่วประเทศครับผมขอบคุณครับ